บ่มีมูลคนบ่เว้าแท้บ่สำหรับเรื่องประเด็นน้องคอปเตอร์ณัฐกรที่ได้มีการลาลงจากวงคณะหมอลำศิลปินผู้ไทย แล้วมันมีข่าวมาจากไหนบอกว่าไปด้อมๆมองๆทางกู่แก้วอุดรธานี โอ้โหทุกคน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าสำหรับข่าวนี้นะคะให้ทุกคนฟังและก็กรองข่าวไปพร้อมๆกันค่ะ เพราะว่าสาวเนยก็ได้ไปเห็นมา ไม่ทราบเหมือนกันว่ายังไงนะคะ แต่ก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย คันมันบ่มีเหตุบ่มีมูลบ่มีเค้าคนก็บ่เว้าดอก แต่ใดๆก็ตามนะคะ พี่น้องอยากให้เคารพเทิงทางวงเพิ่นนะคะ และก็ทางน้องเองนะคะบ่อยากให้ไปตีโพยตีพายนะคะ แต่สิ่งที่เราจะมาพูดให้ฟังในวันนี้คือมันมีเพจดังเพจหนึ่งนะคะ ได้มีการมาโพสต์ถึงน้องคอปเตอร์ณัฐกร ในมื้อวานที่ผ่านมาค่ะ ที่ได้มีการประกาศลาลงจากวงศิลปินผู้ไทย เหตุให้เป็นเหตุวิพากษ์วิจารณ์ เป็นกระแสขึ้นมาชั่วข้ามคืนค่ะ หลายๆสำนักข่าวก็เอาไปตีข่าวน้องและก็ถือว่าคนตกใจเยอะนะคะ ว่าอยู่ดีๆทำไมถึงได้ฉีกสัญญา 10 ปีแล้วลงจากวงศิลปินภูไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งเพจดังเพจนี้นะคะนั่นก็คือเพจสัญชัยทอล์กนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะทางเพจสัญชัยนะคะสาวเนยก็บ่ฮู้ว่าเขาแอดมินเนี่ยได้มีการไปกรองข้อมูลมาจากไหน แต่มันก็มีคอมเมนต์เหมือนที่สาวเนยพูดนั่นแหละคันบ่มีมูลคนก็บ่เว้าทุกคน เพราะว่าทางเพจนี้เขาได้มีการมาโพสต์นะคะ ในเมื่อวานที่ผ่านมาบอกว่าเรื่องน้องคอปเตอร์ประกาศลาลงจากวงศิลปินภูไทย ให้แคปชั่นบอกว่าคอปเตอร์ประกาศผ่าน Facebook ส่วนตัวแจ้งขอยุติบทบาทบนเวทีหมอลำศิลปินภูไทยนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข่าวว่าน่าจะพัก แต่เสียงลือเสียงเล่าอ้าง ซุบซิบว่าเห็นไปด้อมๆมองๆทางกู่แก้วอุดรธานี งานนี้จะไปจิ้นกับนางเอกน้อยทางนั้นไหม FC รอติดตามผลงานกัน สัญชัยทอล์กเนี่ยทุกคนเฮ็ดให้สาวเนยนี่อยู่บ่นิ่งอยู่บ่ไหวเลยหลังจากสาวเนยเห็นแล้ว อยากมาถามพี่น้องคือกันว่าทุกคนได้ยินมาบ้างไหมหรือว่ายังไงนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะมาบอกในคลิปนี้ก็คือ การที่น้องลาลงจากวงในครั้งนี้กระแสมันไปโจมตีน้องมากๆเลยนะคะ สงสารน้องคอปเตอร์มากๆสาวเนยต้องบอกก่อนว่าติดตามน้องห่างๆติดตามน้องผ่านๆเท่ากับว่าได้ไปทราบว่าน้องมีพฤติกรรมอิหยังบ้างแน่ แต่ใดๆคนด่าน้องยับเลยค่ะ หลายๆคอมเมนต์ก็บอกว่าสิกลับไปติดตามศิลปินผู้ไทย เพราะว่าไม่มีน้องคอปเตอร์แล้วเห็นไหมทุกคนแล้วมันมีอีกหลายประเด็นนะคะ ซึ่งหลังจากที่ทางเพจนี้ได้มีการเอาลงเนี่ยเห็นคนมาคอมเมนต์เยอะมากๆเลย ไปในแนวทางแบบว่าว่าน้องบ้างแหละหรืออะไรบ้างแหละ แต่อยากให้เข้าใจว่า เขายังเป็นเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยซ้ำอ่ะทุกคนแล้วถ้าเขามาเห็นอะไรแบบเนี้ยทุกคนเก็ตไหม คือต้องบอกก่อนว่ามันมีบางคอมเมนต์มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าดาราเกาหลีศิลปินคอ ตอตอเยอะมากสาเหตุจากคอมเมนต์น้องเป็นแค่เด็กพวกผู้ใหญ่ที่คอมเมนต์กรุณาย้อนความคิดตัวเองและลูกหลานในอนาคตด้วย เกิดเป็นคนไม่มีใครดี100%คนที่กล้าคอมเมนต์ด่าเหยียบคนอื่นตลอดชีวิตพวกคุณคงเป็นพวกที่ดีเกินไปชีวิตคงไม่ต้องการโอกาส ดีเกินจนไม่เคยผิดพลาดดีเกินจนไม่เคยทำผิดเกิดมาก็คือคาบช้อนเงินช้อนทองก่อนจะคอมเมนต์อะไรแย่ๆให้ใครดูด้วยว่าเขาอายุเท่าไหร่มีวุฒิภาวะมากพอหรือเปล่านี่คือคอมเมนต์นะคะแล้วก็หลายๆคนก็เชื่อว่าทางปู่วีเนี่ยหรือแฟนคลับเก่าๆหายไปเยอะและแฟนคลับใหม่ๆน้องก็ตามน้องมาเยอะในมุมมองของผมน้องควรที่จะได้เข้าโรงเรียนครับอายุยังอยู่ในช่วงการศึกษาครับวงไหนจะรับ ต่อไปควรจะตระหนักในเรื่องนี้นะครับเพราะอาจจะถูกดำเนินคดีในพรบการศึกษาครับ วงไหนที่จะรับช่วงต่อนะคะแล้วมันก็มีคนไปว่าน้องทำไมน้องเขาทำอะไรให้พวกคุณอะไรประมาณนี้ก็เพราะมันมีคนมาคอมเมนต์ด่าน้องเยอะมากๆเลยว่าน้องทำตัวไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องทำตัวดีไม่ดีสาวเนยไม่ขอก้าวก่ายนะคะถ้าน้องทำตัวไม่ดีก็คือน้องต้องรับกรรมน้องไปแต่ใดๆคือที่สาวเนยมองเพลินๆคือน้องเป็นแค่เด็กคนนึงประมาณนี้แต่ว่า เพราะว่าไปดำๆมองทางกูแก้ว มองนี่แหละค่ะพี่น้องเห็นแต่คนมาทำไมควรพิจารณานะวงต่อไปถ้าจะรับเด็กน้อยคนนี้เข้ามาเนี่ยควรพิจารณา แล้ว เรื่องนี้มันทำให้ คนเนี่ยชี้เป้าไปอีกวงหนึ่งเนาะซึ่งกำลังจะมีการทำวงสองขึ้นมานะคะกำลังสิเฮ็ดวงสองขึ้นมาในฤดูกาลที่จะฮอดนี้คนก็เลยชี้เป้าพุ่งเป้าไป คือน้องก็ออกมาโพสต์ว่ามันเป็นปัญหาส่วนตัวเป็นเขาเอิ้นหยังล่ะ เป็น อีหยังส่วนตัวกับพี่น้อง ที่น้องตัดสินใจลงจากวงอะนะคือมันเป็นปัญหาส่วนตัวของน้องหรือว่าส่วนตัวน้องนะคะไม่มีอะไรเกี่ยวกับวงหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นน้องไม่มีการอธิบายใดๆทั้งสิ้นน้องอธิบายแค่ว่าน้องได้มีการลาลงจากวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ็ดให้คนน่ะตื่นตระหนกตกใจแล้วก็ ตั้งคำถามเอาง่ายๆซะว่าน้องจะไปอยู่วงไหนหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าน้องสิไปในแนวทางไหน บ่ว่าสิไปเรียนหนังสือต่อหรือว่าสิไปอยู่วงใดหรือว่าสิมีการพักผ่อนในการเป็นหมอลำนะคะมันก็คือเป็น เรื่องส่วนตัวของน้องและต่อไปคือ FC บ้านฮักก็ออกมาประกาศแล้วว่าสิยัง support น้องต่อไปบ่ว่าน้องสิไปอยู่ในสายงานใดหรือว่าน้องสิเฮ็ดอิหยังก็ตามแต่ก็สิ support น้องในฐานะที่น้องเป็นอิสระประมาณนี้นะคะกับอย่าพึ่มนะคะขอย้ำว่าอย่าพึ่มไปโยงหรือว่าไป มั่นใจว่าน้องจะไปอยู่วงไหนนั่นเองค่ะ รออนาคตตัดสิน รอดู รอชม รอลุ้นแค่นั้นเลยนะคะ คนในสายงานหมอลำเนี่ย คันสาวเนยคิดนะคะ ก็อาจจะไม่พ้นหมอลำ แต่ไม่ทราบว่าวงไหนแค่นั้นเองนะคะ ว่าวงไหนจะรับบ้างหรือน้องอยากไปอยู่วงไหนแค่นั้นเลย เฮาบ่สามารถไปตอแยตอหลอตอเถียง ไปแสดงความคิดเห็นอิหยังใดทั้งสิ้นค่ะ ต้องรอเบิ่งอนาคตเท่านั้น ตอนนี้ก็ส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ ทุกคนมีความผิดพลาดได้ ทุกคนมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ ตัดสินใจครั้งแรกผิดพลาดไม่โอเค ก็แค่ออกมาและตัดสินใจใหม่แค่นั้นนะคะ มันก็สิเฮ็ดให้ชีวิตเฮาดำเนินต่อไปด้วยความคุณพอใจเราพอใจ มันก็จะมีความสุข แต่ถ้าอยู่แล้วต่างฝ่ายต่างไม่พอใจ หรือฉันไม่พอใจ เธอไม่พอใจ มันก็แค่อึดอัด ถ้าตรงไหนอึดอัด หรือว่าตรงไหนที่มันไม่โอเคกับเรานะคะ เราก็แค่เปลี่ยนสถานที่ หรือว่าเปลี่ยนความคิด เปลี่ยน mindset ใหม่ อยากให้น้องกลับเรียนหนังสือ อันนี้ก็เป็นความคิดที่ดีมากๆ ถ้าเบิ่งเท่านั้นนะคะพี่น้องว่าน้องสิไปเรียนหนังสือบ่ สิเรียน กศน. บ่ สิเรียนหนังสือปกติคือหมู่บ่ จั่งซี้ก็สามารถติดตามคอปเตอร์ ณัฐกรได้เลย ผ่านทางเพจเฟซบุ๊ก หรือว่าทางบ้านฮัก หรือถ้าใครที่อยากรู้อยากทราบต่อไปในอนาคตก็ต้องรอ เชื่อว่าสาวเนยนี่ออกมาแจ้งข่าวแน่นอนค่ะ น้องได้มีการไปซบไหล่กับวงไหนนะคะ เราไม่ปล่อยผ่านแน่นอน เราจะออกมาอัปเดต เราจะออกมาพูดให้ทุกคนได้กระจ่างแจ้งแน่นอนค่ะ แต่สำหรับเสียงลือเสียงเล่าอ้างในครั้งนี้นะคะ กะมีมูลมาบ่ อันนี้เฮาก็บ่ทราบ มีมูลมีเหตุมาบ่ เฮาก็บ่ขอการันตี 100% กันแล้วกันนะคะ เอาสัก 5% ก็พอนะคะ แล้วก็ต้องอีก 95% ก็ต้องรออนาคตตัดสินค่ะ สำหรับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดในคลิปนี้นะคะ สาวเนยอีสานคาบข่าวก็ต้องขออภัยไว้นำค่ะ หากมีการเว้าถูกเว้าผิด หรือว่าอาจจะหลงๆลืมๆในคำเว้าแหน่จักหน่อย ก็ต้องขออภัยนำค่ะ